สวัสดีครับวันนี้อยู่ผม btabenz นะครับ วันนี้ก็มีเนื้อสวยๆนะครับ เราจะทำเมนูอะไรกัน เราไปลุยกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราเนื้อของเราไปย่างก่อนนะครับ วันนี้ผมจะย่างแบบบูแรนะฮะนั่นก็คือการย่างแบบแป๊บๆเดียวครับ แล้วก็กลับด้านนะครับ ดูความสวยของเนื้อมันจังน่าอร่อยอร่อยครับ พอย่างเสร็จครับก็จะออกมาแบบชุ่มฉ่ำแบบนี้นะครับผม จากนั้นนะครับเราก็มาหั่นครับ หั่นด้วยความชุ่มฉ่ำเราจะหั่นแบบเป็นชิ้นพอดีคำพอดีคำนะฮะโอ้โห เดี๋ยวผมให้ดูแบบ slow motion อีกทีหนึ่งดูความชุ่มฉ่ำของเนื้อนี่ อื้อหือ จากนั้นนะครับแล้วก็ไปใส่จานนะครับหรือถ้วยก็ได้กันแล้วแต่ความสะดวกของเราเนาะ จากนั้นก็ใส่หอมแดงไปบีบมะนาวครับมะนาวแบบ slow motion แค่มะนาวแล้วก็เกินคาดแล้วเนาะ ต่อไปครับใส่พริกลงไปด้วยใส่น้ำปลานะครับผม แล้วก็ตามด้วยใบผักชีฝรั่งนะครับ ก็โรยลงไปแบบ slow motion เอาละฮะยังไม่จบครับเราต้องใส่ผงวิเศษนะฮะผงนัวแล้วก็พร้อมรับประทานนะครับผมเมนูนี้คือเมนูอะไรก็ตั้งชื่อให้ผมหน่อยนะ ส่วนตัวผมก็จะเรียกว่าการก้อยเนื้อเนาะ ใช่ไหม <laughs> ไม่แน่ใจ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ btabenz ต้องไปก่อนขออนุญาตไปทานข้าวก่อนเนาะแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ